อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
แมนยูดับแมนซิตี้ 5 เรื่องที่อยากจะบอกหลังบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีก 1. หมดโปรโมชั่นของเออร์ลิง ฮาแลนด์ ศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เปิดตัวได้อย่างฮือฮาพักหลังๆก็เริ่มเงียบหายไป โดยเฉพาะกับเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เพราะตลอดทั้งเกมนักพากย์แทบจะไม่ได้เรียกชื่อเลย ทั้งที่เจ้าตัวเองก็พยายามที่จะลงมาล้วงบอลต่ำแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จนอดคิดไม่ได้ว่าหรือศูนย์หน้ารายนี้มีดีแค่ยิงประตูทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้เลย เมื่อมองย้อนกลับไปก็พอจะเข้าใจได้ว่าสาเหตุที่ฟอร์มหายในช่วงหลังคืออะไร หากมองโลกในความเป็นจริงของฟุตบอล การที่นักเตะใหม่เริ่มต้นที่ลีกใหม่เป็นอะไรที่ดูจะหวือหวาและผลงานมักจะออกมาดี นั่นก็เป็นเพราะเพื่อนร่วมลีกยังไม่เคยได้เล่นด้วยกัน จับทางไม่ถูกทำให้ผลงานออกมาดี เช่นเดียวกับเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่มาแรกๆคือตัวอันตรายที่ผู้จัดการทีมเองก็ไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไร แต่หลังจากที่เริ่มเข้าสู่ครึ่งหลังของฤดูกาลฟอร์มที่เคยกระฉูดแตกตอนนี้ได้ถูกจับตายเป็นที่เรียบร้อย นั่นเพราะนักเตะเองและผู้จัดการทีมทีมอื่นรู้วิธีรับมือแล้วนั่นเอง 2. การเชือดเฉือนของ2ผู้จัดการทีม ตลอดเวลาในครึ่งแรกทั้งสองทีมต่างระวังและจับจ้องเหมือนนักมวยรอดูเชิงคู่ต่อสู้ หาจังหวะผิดพลาดและลงโทษ ทำให้การเข้าทำถือว่าน้อยมาก ดูได้จากจังหวะเตะบอลที่ทั้งครึ่งแรกได้เตะกันไปคนละ1ครั้งเน้นบอลตรงกลางไม่ได้ก็คลองบอลเตะบอลไปให้ไกลนี่คือสิ่งที่ผู้จัดการทีมน่าจะย้ำกับลูกทีม แต่เมื่อเวลาผ่านมาครึ่งหลังการเปลี่ยนตัวรุกเพื่อหาจุดเปลี่ยนของเป๊ปได้ผล ในเมื่อใช้จังหวะลุกริมเส้นเร็วไม่ได้ก็หาเลี้ยงกินตัวคลองบอลเหนียวแน่นอย่างเจสกิลีดลงมาเพื่อดึงกองหลังเข้ามาเปิดพื้นที่ตรงกลางซึ่งก็ได้ประตูจากการที่ฝ่าตรงกลางของเดอบรอยลากไปสู่เส้นเปิดไปยังจุดนัดพบ เช่นเดียวกับทางเทนฮากเมื่อหาจังหวะสวนกลับที่ถนัดไม่ได้ก็ใช้ความสดของกานาโชที่มีความเร็ววิ่งโฉบบอลจากริมเส้นและวางบอลจากแดนหลังไปหน้าในจังหวะที่หลังแมนซิตี้ลอยสูงทำให้ได้ประตูแรกและประตูที่2ตามมานี่คือการแก้เกมที่ทันกันของ2ผู้จัดการทีมที่ต้องบอกเลยว่าเชือดเฉือนและน่าติดตามอย่างมาก กับผลงานของผู้จัดการทีมทั้งคู่ 3. คุณภาพเกมรุกที่ใช้โอกาสไม่เปลือง แม้ว่าตลอดทั้งเกมจะไม่มีจังหวะให้ได้หวาดเสียวหรือจังหวะง้างยิงอะไรมากมาย แต่ดูสถิติการยิงเมื่อเทียบกับประตูที่ได้มานี่คือหนึ่งในไม่กี่ทีมณเวลานี้ที่เปลี่ยนโอกาสจบสกอร์เป็นประตูได้ยอดเยี่ยม จากสถิติตรงนี้โอกาสจบสกอร์ของแมนยูไนเต็ดยิงไป8ครั้งเข้ากรอบ4ครั้งเป็นประตู2ครั้ง ทางฝั่งแมนซิตี้ยิงไป5ครั้งเข้ากรอบ1ครั้งเป็นประตู1ครั้งนั่นหมายความว่าเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นประตู 100% เต็ม สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์และไม่เลือนหายไปอย่างหนึ่งของแมนซิตี้ก็คือการครองบอล แต่ละเกมแมนซิตี้มีเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่เหนือกว่าคู่แข่งทุกเกม นับตั้งแต่เปิดฤดูกาล เกมนี้ก็เช่นกัน ตลอด 90 นาทีเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่ 70.3% นอกจากนั้นยังผ่านบอลสำเร็จมากกว่าคู่แข่งเกือบเท่าตัว นี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าแมนซิตี้ยังเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม 4. ช่วงขาขึ้นของปีศาจแดง เป้าหมายใหญ่ของเรือใบ ปีศาจแดงตอนนี้อยู่ในช่วงผลงานดีต่อเนื่อง หากจะพูดกันตามตรง นี่คือผลงานดีที่สุดในรอบ 3 ฤดูกาลหลังมาเลยนี่ก็ว่าได้ หรือถ้าเป็นไปได้ สถิติที่นับตั้งแต่เซอร์เล็กฟูกุสันวางมือไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยจบฤดูกาลด้วยอันดับเหนือกว่าแมนซิตี้ได้แม้แต่ฤดูกาลเดียว ซึ่งตอนนี้โอกาสนั้นกำลังจะมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยสกอร์ที่ห่างเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น นับตั้งแต่ฤดูกาล 2008-2009 เป็นต้นมา นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ทีมได้แชมป์ 3 สมัยติดต่อกัน ทีมที่ทำได้คือแมนซิตี้ในฤดูกาล 2006-2007 2007-2008 และ 2008-2009 แม้ว่าแมนซิตี้จะได้แชมป์ 2 สมัยติดต่อกัน 2 ครั้งก่อนหน้านี้ แต่พอเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 มักมีเหตุเสมอ แต่เป้าหมายใหญ่ของเป๊ปกับทีมเรือใบไม่ใช่แชมป์พรีเมียร์ลีก แต่เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เพราะเจ้าตัวเคยพูดก่อนหน้านี้ว่า หากไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนซิตี้ นั่นคือการทำงานไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจอะไร หากแมนซิตี้จะแผ่วปลายกับแชมป์พรีเมียร์ลีก และมุ่งเป้าเดียวก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก